จุดชมวิวจุดที่2
ถ่ายรูปก่อนไหมครับ
ครับ ถ่ายทุกจุดที่ถ่ายได้ล่ะครับพี่ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เขาไม่ให้คนขึ้นมาขายของบนนี้นะครับ จะทำการปรับปรุงตัวถนน
Low season
Low season แหมเรียกซะ
ไม่มีเหตุผลนั่นเอง
ฟูจิเมืองเลย เอาละครับ เห็นนะครับ ตรงนี้ อุ้ยลื่น แอกหนาวได้ตลอด <laughs> มีเพื่อนแซว ร้อน อ้าว มีชิงช้า บรรยากาศ พาโนรามา 360